โอ้โห ทุกคนครับ มีเรื่องราวทำให้เพื่อนบ้านเนี่ยว้าวุ่นอีกแล้วครับ หลังจากที่ประเทศไทยเรามีข่าวดีครับ ที่คว้าแชมป์มหาอำนาจทางวัฒนธรรมของเอเชียในปี 2568 นะครับ อันดับหนึ่งของเอเชียนะครับแซงจีนและอินเดียเลยทีเดียว แน่นอนครับทำให้เขมรเนี่ยอยู่ไม่ติดเลยนะครับ ตราบใดที่เขมรเนี่ยยังคงคัดลอกวัฒนธรรม ศิลปะของไทยแบบนี้เขมรจะไม่มีวันติดอันดับแน่นอน เดี๋ยวเราติดตามฟังรายละเอียดและคอมเมนต์จัดหนักจัดเต็มกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมแอดมินจาครับ กับช่อง TNS Thailand Now ก่อนจะไปรับฟังคลิปนี้นะครับ ขอคนละ1ไลค์คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวดีสำหรับคนไทยเรามากๆนะครับณตอนนี้เชื่อว่าคนไทยหลายคนเนี่ยคงดีใจคงสะใจไม่แพ้กับแอดมินแน่นอนครับกับข่าวนี้ คือประเทศไทยเรานะครับได้สามารถคว้าอันดับหนึ่งประเทศมหาอำนาจทางวัฒนธรรมของเอเชียในปี 2568 จาก US News เผยวัฒนธรรมไทยนั้นดึงดูดผู้ชมทั่วโลกอย่างต่อเนื่อง รายงานการจัดอันดับประเทศทรงอิทธิพลด้านวัฒนธรรมของเอเชียในปี 2568 นะครับ โดย US News ยกให้ประเทศไทยนั้นเป็นมหาอำนาจทางวัฒนธรรมชั้นนำของเอเชียเลยนะครับ จากวัฒนธรรมประเทศที่มีมาอย่างยาวนาน สีสัน เทศกาล และมรดกทางวัฒนธรรมที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก ตั้งแต่สถาปัตยกรรม วัดอันวิจิตรงดงาม ไปจนถึงการแสดงโขนอันสง่างาม ส่งผลให้วัฒนธรรมไทยเนี่ยยังคงดึงดูดผู้ชมต่างชาติได้อย่างต่อเนื่องสำหรับอันดับที่ 2 ตกเป็นของอินเดียนะครับที่ได้รับแรงหนุนจากศิลปะ ภาพยนตร์ และอิทธิพลด้านอาหารที่หลากหลาย ตามมาด้วยอันดับ 3 อย่างญี่ปุ่นครับ จากการผสมผสานประเพณีเก่าแก่ หลายศตวรรษเข้ากับความคิดสร้างสรรค์สมัยใหม่ ขณะที่จีนและอินโดนีเซียนั้นอยู่อันดับที่ 4 และ 5 ตามลำดับนะครับ มรดกทางประวัติศาสตร์อันลึกซึ้ง และการส่งออกทางวัฒนธรรมที่เพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้นะครับผลสำรวจเนี่ยยังระบุว่า เวียดนาม มาเลเซีย เกาหลีใต้ สิงคโปร์ และฟิลิปปินส์ครับ ติด 10 อันดับแรกนะครับ โดยที่แต่ละแห่งนั้นมีเอกลักษณ์ วัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ให้กับการปรากฏตัวทั่วโลกของภูมิภาค อย่างเช่น ชุดอ่าวหยาย ชุดประจำชาติชุดหนึ่งของเวียดนาม และมรดกทางอาหาร ไปจนถึงกระแส K-Wave ที่ไม่อาจหยุดยั้งของเกาหลีใต้ได้ ทางนี้นะครับการจัดอันดับทางวัฒนธรรมของประเทศต่างๆเนี่ยไม่เพียงสะท้อนถึงการอนุรักษ์วัฒนธรรมเท่านั้นครับ แต่ยังสะท้อนไปถึงความสามารถของแต่ละประเทศ ในการแสดงเอกลักษณ์ของตนเอง บนเวทีระดับโลกอีกด้วย ไม่เห็นข้อมูลอันดับของประเทศเขมรนะครับไม่เจออันนี้แอดมินหาไม่เจอ แต่เชื่อว่าตราบใดที่กัมพูชาหรือเขมรเนี่ยยังคงมีวัฒนธรรมเหมือนกับไทยยังคงก๊อปปี้ยังคงเลียนแบบไทยต่อไปเรื่อยๆแบบนี้เชื่อว่าแน่นอนอันดับจะไม่มีกัมพูชาอยู่แน่นอนนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของกัมพูชานะครับอาเซียนว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ไปพร้อมๆกัน ฮ่าฮ่าฮ่าประเทศไทยจะได้อันดับหนึ่งได้ยังไงวัฒนธรรมของพวกเขาก็มาจากพวกเราทั้งนั้น มุมมองต่อมาครับ โลกคงไม่รู้ความจริงว่าใครนั้นคือต้นฉบับ วัฒนธรรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มาจากกัมพูชาทั้งนั้น มุมมองต่อมานะครับ อันดับพวกนี้ไว้หลอกลวงต่างชาติความจริงคือผู้ให้กำเนิดศิลปะและวัฒนธรรมของไทยก็มาจากเขมร มุมมองต่อมาครับ ถ้าไม่มีนครวัดจะมีอะไรให้เขาอ้างอิงบ้างล่ะ คอมเมนต์ต่อมาครับพูดตามตรงว่าถ้ากัมพูชายังคงทำแบบนี้อยู่คือการลอกเลียนแบบประเทศไทยกัมพูชาอาจจะไม่มีวันได้ติดอันดับเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเลย มุมมองต่อมานะครับบอกว่า ประเทศไทยก็แค่โปรโมทเก่งเท่านั้นใช้สื่อโซเชียลหลอกทั่วโลกว่าตัวเองนั้นมีเอกลักษณ์ มุมมองต่อมาครับ น่าขำที่อินเดียจีนญี่ปุ่นก็ยังสู้ประเทศไทยไม่ได้ต้องมีอะไรแปลกๆกับการจัดอันดับนี้แน่นอน มุมมองต่อมาครับ กัมพูชาคือเจ้าของมรดกที่แท้จริงประเทศไทยเป็นเพียงหุ่นเชิดลอกเลียนแบบกัมพูชา มุมมองต่อมานะครับถ้าคนทั่วโลกรู้ความจริงก็คงจะมีการจัดอันดับใหม่แน่นอน มุมมองต่อมาบอกว่า เป็นไปได้ยังไงที่วัฒนธรรมของไทยเนี่ยจะดีกว่าอินเดียหรือประเทศจีน มุมมองต่อมาครับ นี่มันก็คือสิ่งที่พวกเขาภาคภูมิใจซึ่งกัมพูชาเราไม่มีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้ต่างชาติรู้ได้เลยว่าเอกลักษณ์ของกัมพูชาคืออะไรเรามัวแต่ตามหลังประเทศไทยอยู่ตลอด มุมมองต่อมานะครับบอกว่า แม้แต่ฟิลิปปินส์หรือมาเลเซียเนี่ยยังติดท็อป 10 ของเอเชียแต่กัมพูชากลับไม่ติดแปลว่าการจัดอันดับนี้ช่างตลกมาก มุมมองต่อมาครับ การจัดอันดับทั้งหมดเนี่ยก็ดูแปลกๆแน่นอนว่าประเทศไทยก็คงสร้างข่าวปลอมขึ้นมา คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยมีแต่ชุดสวยๆเราก็ได้รับอิทธิพลจากพวกเขานี่แหละ มุมมองต่อมานะครับ กัมพูชาอาจจะมีการโปรโมทไม่ดีเหมือนกับประเทศไทยโลกเลยไม่รู้ว่าวัฒนธรรมแบบนี้ในกัมพูชาก็มี มุมมองต่อมานะครับบอกว่า มันจะเป็นอัตลักษณ์ของประเทศไทยประเทศเดียวได้ยังไงในเมื่อกัมพูชาเรามีก่อนประเทศไทยอีก คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่า พวกเขาเก่งเรื่องของการทำตลาดการท่องเที่ยวเลยดูมีวัฒนธรรมที่เข้มแข็งกว่ากัมพูชา คอมเมนต์ถัดมานะครับ นครวัดของเราคือหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกแต่กลับไม่มีใครมองเห็น มุมมองต่อมาบอกว่า อยากหัวเราะดังๆ สื่อไหนจัดอันดับให้ไทยเหนือกว่าอินเดียและจีน มุมมองต่อมานะครับ ประเทศไทยนั้นอาจจะมีของดี แต่ส่วนมากก็มีรากเหง้ามาจากกัมพูชานะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แม้แต่ท็อป 10 ของเอเชียกัมพูชาเรายังไม่ติดเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ อันดับนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเอาใจนักท่องเที่ยว ไม่ได้สะท้อนถึงความจริงอะไรทั้งสิ้น มุมมองชาวกัมพูชาคนต่อมานะครับ มีวัฒนธรรมอายุเป็นพันปี ประเทศไทยนั้นได้สร้างภาพลักษณ์เป็นของตัวเอง ทั้งหมดก็มาจากกัมพูชา มุมมองต่อมานะครับ ต่างชาติไม่รู้ว่าอะไรคือของแท้หรือของเทียม จึงเชื่อในสิ่งที่โฆษณาและที่ประเทศไทยสื่อออกไปทำให้ต่างชาติปลูกฝังว่าสิ่งนี้คือของประเทศไทย มุมมองต่อมานะครับ เราคือผู้ให้ประเทศไทยกลายเป็นผู้รับ แต่โลกกลับให้รางวัลผู้รับซะงั้น ต่อมาคือคอมเมนต์ของฝั่งของชาติอื่นๆในอาเซียนนะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ประเทศไทยนั้นสมควรได้รับรางวัลนี้จริงๆ พวกเขาได้มีการใช้วัฒนธรรมเป็นซอฟต์พาวเวอร์เก่ง และควรเรียนรู้มากๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยนั้นสำเร็จในเรื่องของการโฆษณา ศิลปะวัฒนธรรมของเขาโดยแท้จริง คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่า เชื่อว่าเขมรคงออกมาต่อว่าประเทศไทยแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาครับจากเวียดนามนะครับบอกว่า ยอมรับว่าประเทศไทยนั้นโปรโมทเก่งมากๆทำให้คนทั่วโลกได้รู้จัก ทั้งอาหาร ดนตรี แฟชั่น และศิลปะวัฒนธรรมของพวกเขา คอมเมนต์ถัดมาครับ นี่คือตัวอย่างว่าการบริหารภาพลักษณ์ของประเทศนั้นสำคัญมากแค่ไหน มุมมองต่อมานะครับ คนนี้บอกว่า เราก็มีวัฒนธรรมเยอะ แต่เราสื่อสารไม่เก่งเหมือนกับประเทศไทย จากอินโดนีเซียนะครับ คนนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ จากมาเลเซียนะครับ เข้ามาแซะกัมพูชาครับบอกว่า กัมพูชาเนี่ยน่าจะโกรธมากๆเลยนะสำหรับข่าวนี้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าแต่ว่าความจริงนี่คือ โลกจำภาพของประเทศไทยได้ชัดกว่ากัมพูชา มุมมองต่อมานะครับ ประเทศไทยมีอาหารที่น่าดึงดูดมากๆ นั่นเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย มุมมองต่อมานะครับบอกว่า นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยจริงๆ ไม่ใช่แค่การโชว์วัฒนธรรม แต่พวกเขาเนี่ยยังเก่งที่ทำให้คนอยากจะเดินทางไปที่ประเทศไทย เพื่อร่วมเทศกาลร่วมวัฒนธรรมของเขา มุมมองต่อมาครับ เพื่อนของฉันที่ประเทศไทย บอกฉันเสมอว่าประเทศไทยนั้นพยายามผลักดัน สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศ ออกไปสู่นานาชาติให้ทั่วโลกได้รู้จัก มีการจัดกิจกรรม Thai Festival ในประเทศต่างๆ ทั่วโลก นี่เราควรเอาเป็นแบบอย่างนะ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า กัมพูชาก็คงรู้สึกว่าตัวเองนั้นถูกมองข้ามแต่ความจริงก็คือความจริง คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่ากัมพูชาคงเจ็บใจน่าดูเลยนะเพราะมีทุกสิ่งที่คล้ายกับประเทศไทยแต่โลกกลับไปจำชื่อประเทศไทยมากกว่า มุมมองต่อมาครับต้นฉบับก็คือต้นฉบับทั่วโลกรู้กัมพูชาพยายามเคลมต่อไป มุมมองต่อมาครับ ถ้าเขมรยังคงทำแบบนี้ศิลปะวัฒนธรรมของเขาจะไม่มีวันติดอันดับเลยในเมื่อเขามีวัฒนธรรมของตัวเองแต่กลับไม่พยายามรักษาและโปรโมทมัน มุมมองต่อมานะครับ กัมพูชาเนี่ยมีศิลปะวัฒนธรรมของตัวเองที่น่าดึงดูดและน่าสนใจมากๆอย่างเช่นนครวัดและศิลปะในยุคสมัยนั้นแต่กลับกลายเป็นว่าพวกเขากลับไม่สนใจหันไปสนใจและส่งเสริมวัฒนธรรมเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทยซะงั้นบ่งบอกถึงว่าวัฒนธรรมของไทยนั้นขยายอิทธิพลไปถึงกัมพูชาและครอบคลุมไปทั่วประเทศ มุมมองต่อมานะครับบอกว่า บางอย่างที่มันคล้ายกันระหว่างไทยกับกัมพูชาแต่ใครจะทำให้เป็นที่รู้จักมากกว่าคือผู้ชนะและคือต้นฉบับ มุมมองต่อมาครับความคล้ายกันไม่ใช่ปัญญาที่เกิดขึ้นจากบรรพบุรุษจริงๆเขมรใครๆก็รู้ว่าเลียนแบบประเทศไทย มุมมองต่อมาครับ จริงๆกรณีของไทยและกัมพูชาก็ไม่ต่างจากอินโดนีเซียมาเลเซียหรือบรูไนเลย มุมมองต่อมาครับ ฉันสงสัยเสมอว่าทำไมกัมพูชาถึงชอบออกมาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ประเทศไทยมีตัวเองคือต้นฉบับ มุมมองต่อมาครับ ฉันเชื่อว่ากัมพูชานั้นมีของดีแต่พวกเขาไม่พยายามส่งเสริมและทำให้ทั่วโลกได้รู้จักกลับไปส่งเสริมสิ่งที่เป็นไทยซะงั้น คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่า กัมพูชาพยายามหาทางลัดในการสร้างเอกลักษณ์ของตัวเอง โดยการนำเสนอสิ่งที่มาจากประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมาครับ กัมพูชาก็คงคาใจแหละว่าทำไมชุดไทยนั้นดังไปทั่วโลกแต่ชุดเขมรที่พยายามมีแบบชุดไทยเนี่ยทำไมถึงไม่ได้ติดอันดับ ก็จบไปนะครับสำหรับเรื่องราวในคลิปนี้นะครับซึ่งคอมเมนต์นั้นมีมากมายจริงๆแอดมินก็นำมาฝากเพียงเท่านี้แหละครับหากใครชอบหรือคลิปแนวนี้เนี่ยมันได้รับการตอบรับดีนะครับก็จะทำ EP 2 EP 3 ต่อไปเพราะคอมเมนต์ค่อนข้างเยอะเลยทั้งอาเซียนทั้งต่างชาติทั้งกัมพูชานะครับก็คลิปนี้ถือว่าเป็นการสรุปรวบรวมคอมเมนต์มาฝากทุกคนทุกท่านกันก่อนนะครับหากใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป เอาละครับสำหรับ EP นี้ผมแอดมิน TNS THAILAND NOW ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ